สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กุ้ง
ลูกค้าคนสวยของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเสริมหน้าผากกันเนาะก็คือทำทีเดียวนะคะแล้วก็ให้เข้ากับรูปทรงของตัวเราเองโดยเฉพาะ
ค่ะค่ะ
การเสริมเฉพาะบุคคลนะคะ จะเป็นการหล่อซิลิโคนนะคะ ขึ้นมาเฉพาะหน้าผากของเราเลยเพราะฉะนั้นซิลิโคนที่เราใส่จะมีชิ้นเดียวในโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นของเราเท่านั้นอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นซิลิโคนของลูกค้านะคะ
ค่ะ
ที่ได้ทำมาเนาะจะได้ลักษณะกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ จะมีตัวนี้ค่ะ ที่เป็นตัวซิลิโคนของเรานะคะ
ค่ะ
ซิลิโคนตัวนี้ค่ะ จะมี serial number บอกทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมกับวันเดือนปีที่ผลิตนะคะ แล้วก็มีชื่อของลูกค้าเองด้วยโดยเฉพาะเลย
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นะคะ ที่เป็นซิลิโคนนะคะอันนี้ของตัวเองนะ แล้วก็ด้านในกล่องนะคะ ยังจะมีตัวนี้ด้วยค่ะ ที่เป็น แบบหล่อนะคะ รูปทรงของ
การทำ CT สแกน
หน้าผากใช่ ลูกค้าได้ทำ CT scan ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นทุกมิติของหน้าผากของเราเลย เห็นกะโหลกทุกส่วนเลยว่าง่าย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้ออกมาแล้วเป๊ะที่สุดนะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะลูกค้าจะได้กลับไปด้วยนะคะ จะเป็นลักษณะของหน้าผากของเรานะคะนะ ความสูงนะคะของตัวซิลิโคนเราสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ
ค่ะใช่ใช่
ตัวนี้ของลูกค้าเลือกมาเป็นขนาด 5.5 นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบเท่ากับสำเร็จรูปก็จะเกือบเกือบไซส์ L ได้
L ค่ะ
กึ่ง M กึ่ง L นะคะ
เพราะว่าเราก็แบบคือทำแล้วก็อยากให้แบบว่าเออมันแบบว่า
ทีเดียวสวยเลยเนาะ
ใช่ ค่ะ
ตัวที่เป็นซิลิโคนหล่อเฉพาะบุคคลตัวนี้นะคะ ที่ลูกค้าได้เลือกมาด้วยความที่ลูกค้าเป็นคนที่หน้าผากแคบด้วย ถ้าสมมติใส่สำเร็จรูปอาจจะถามว่าสวยไหมสวยนะ แต่อาจจะยังไม่เป๊ะ100%
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าทำตัวนี้มานะคะ เข้ากับหน้าผากของเรายังไงสวยแน่นอน เทคนิคของคุณหมอนะคะ ที่ทำก็จะเป็นการเขาเรียกว่าทำแผลเล็ก ฟื้นตัวไวแล้วก็ตัดไหมไปแล้วอะค่ะ แทบจะมองไม่เห็นแผลเลย
ใช่ใช่ก็ตามดูจากรีวิวเหมือนกัน
เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากการเสริมหน้าผากนะคะ ผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมง
ค่ะ
เนาะตัวเองเป็นยังไงคะก่อนทำมีความรู้สึกแบบเกร็งไหม
ก็เกรงค่ะแล้วก็แบบคือดูรีวิวเยอะมากแล้วก็คิดว่าเออแบบ แอบกลัวค่ะแล้วก็คือเตรียมใจในเรื่องการเจ็บไว้เยอะมาก ค่ะ
ก็คือทั้งกลัวทั้งเกร็งเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนทำเนาะทีนี้พอเราได้พบคุณหมอค่ะ เราได้ทำจริงอะค่ะ สิ่งที่เรากลัวค่ะ มันเป็นอย่างนั้นไหม
ดูรอยยิ้มหนู
มันชิลกว่าที่คิดไหมคะ
คือชิลกว่าที่คิดแล้วก็คือไม่มีจังหวะไหนเลยที่มันทำให้เรากลัวแบบคือแค่ตอนฉีดยาชาประมาณเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองแต่มันเจ็บแบบปกติอะค่ะเจ็บเหมือนเราฉีดแบบเราก็เคยฉีดหน้าอะไรเงี้ยค่ะดีใจ
อ่า อ่าฮะ ค่ะ ดีใจเนาะ
ค่ะประทับใจแล้วก็แบบคิดไม่ผิดเลยค่ะที่แบบเลือกทำแล้วก็ค่ะเหมือนเราเผื่อใจเยอะๆด้วยเตรียมใจว่ามันต้องแบบน่ากลัวต้องเจ็บอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าที่ประทับใจอย่างก็คือคุณหมอจะเน้นเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าก่อนทำอ่ะก็คือแบบเตรียมใจไว้แล้วแต่บอกคุณหมอว่าคุณหมอคะ
ตัดสินใจมาทำที่นี่เนาะ อืม
คือให้หนูปลอดภัยอย่างเดียวหนูจะรับได้หมดเลยความเจ็บความแบบนี้แต่จริงๆก็คือมันไม่มีอะไรเลย
อืม เออเรากลัวไปก่อน
มันแทบไม่มีอะไรเลยค่ะ
เรากลัวไปก่อนเนาะก็เรื่องความปลอดภัยนะคะสบายใจได้ค่ะเพราะว่าคุณหมอนะคะชำนาญในการทำหน้าผากมากๆนะคะคุณหมอทำมานานมากๆแล้วก็มีเคสอะค่ะให้เราดูอยู่ตลอดเวลาเนาะสวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างลูกค้าค่ะก็ตัดสินใจจากการดูรีวิวมาก่อน
ใช่
เนาะแล้วก็ถึงได้มาทำลูกค้าเป็นคนที่หาข้อมูลเยอะมากๆนะคะขอบอกเลย
คือถามพี่กุ้งจนแบบไม่กล้าถามนะเกรงใจมาก
คือเราเข้าใจนะคะเพราะว่าทุกคนนะคะอยากได้ข้อมูลเพื่อความสบายใจเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ท่านนี้เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่แบบถามข้อมูลเราเยอะมากๆนะคะก่อนตัดสินใจมาทำนะแล้วก็พอมาทำแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ
ไม่ผิดหวังเลยค่ะแล้วก็แบบดีใจ
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยเพราะว่ามาไกลด้วยนะคะมาจากสุราษฎร์ธานีนะคะนั่งเครื่องมาทำโดยเฉพาะเนี่ยทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับเลยนะคะสามารถเดินทางกลับได้นะคะไม่ได้มีอะไรต้องกังวลนะทีนี้ค่ะลูกค้าค่ะมีอะไรอยากแนะนำเพื่อนๆไหมคะที่ตัดสินใจค่ะอยากจะเสริมหน้าผากและกำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะเราจะอยากจะทำที่ไหนดี
ค่ะ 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 สำหรับตัวเองนะคะถ้าจะแนะนำก็คือแบบ ที่นี่ก็คือแบบรีวิวเยอะแล้วก็แบบสวยจริง สวยจริงตามรีวิวเลย เพิ่งทำเสร็จคือมันเห็นทรงแบบกริบเลยอะค่ะขนาดเราเพิ่งทำเสร็จเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือถ้าส่วนตัวนะก็คือเรื่องราคาต้องยอมรับในเรื่องราคาเพราะเราก็เช็คหลายที่มากถ้าเป็นแบบหล่อนี่เรายอมรับว่าแบบบางที่ก็คือแพงกว่าที่นี่ประมาณสองเท่า
อ่า อืม
สองเท่าค่ะสองเท่าเกินไปด้วยค่ะก็คือที่เราโอเคก็คือความปลอดภัยค่ะแล้วก็คุณหมอแบบชำนาญเก่งมากแล้วก็เรื่องราคาที่เราก็แบบเราโอเคกับเรื่องราคาค่ะที่เราสามารถทำได้มันไม่เวอร์เกินไป
ค่ะ อืมก็คือนะคะสรุปจากราคานะคะการดูรีวิวจากลูกค้าที่ทำมาเนาะแล้วก็
คือสวยจริงตามรีวิวค่ะ
พอมาพบคุณหมอนะคะก็เป็นจริงอย่างนั้นนะคะแล้วก็
ใช่เลยค่ะ
เรียกได้ว่าเดินทางมาครั้งนี้นะคะคุ้มสุดๆเลยนะคะได้ทั้งความสวยแล้วก็ความสบายใจกลับไปด้วย
ค่ะ ใช่ คือก่อนขึ้นไปทำอ่ะไม่ได้คิดเลยว่า จะพูดแบบนี้ก็ไม่ได้คิดไม่ได้มี ไม่ได้ มีสคริปต์อะค่ะแต่พูดตามความรู้สึก
เวลากุ้งสัมภาษณ์ลูกค้านะคะจะให้ลูกค้าค่ะพูดมาจากใจเลยนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างเนาะเราไม่ได้มีเตรียมอะไรกันนะคะก็คือ
ค่ะ
ถามแบบไหนก็ให้ลูกค้าตอบมาตามจริงไปเลย
อืม ยังไม่คิดเลยว่าจะพูดได้แบบนี้เพราะว่ามันประทับใจจริง
จากเขาเรียกว่าประสบการณ์จริงจากการทำนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะตัวเองแล้วเดี๋ยวเรา
ๆค่ะยินดีค่ะพี่กุ้งพี่กุ้งก็น่ารักมากเลย
ขออนุญาตนะเดี๋ยวติดตามผลกันนะคะอัปเดตกันค่ะหลังจากทำไปแล้วนะคะหน้าผากเริ่มเข้าที่ก็จะเริ่มเห็นทรงสวยขึ้นเรื่อยๆ
ได้ค่ะพี่กุ้ง ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะตัวเองแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกนะ
ค่ะยินดีค่ะพี่กุ้ง พี่กุ้งตัวจริงสวยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากจริงๆได้ค่ะได้ค่ะได้
มีอะไรก็ปรึกษามาได้นะคะยินดีดูแลให้เนาะ โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ